มาครับ วันนี้ขอเดือด Free Fire หน่อย เฮ้ย มันได้ยิน ไป 1 ยังไง ยิงซ้ำเลย นี่ ๆ เฮ้ย เดี๋ยว อะไร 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 ด้านหลัง ซ้ำไปก่อน นี่ มา กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน รู้ มันต้องมาเก็บศพเพื่อน ยิงไป อุ๊ย ๆ นี่ ซ้ำไป โอ้ มา 2 เอาตัวนี้ก่อน ตัวเปิดจุด มึงด้วย ตามมันไป เออ เฮ้ย มีตัวมาอีก นี่ เอาไปอีก 1 ตายเสีย ตายให้หมดเสีย ตาย อืม เฮ้ย มันชุบกันแน่ ๆ ยิงแม่งเลย ไอ้ตัวขาว มึงชุบอีกแล้วใช่ไหม มึงตื่นอีกแล้วใช่ไหม ไปแล้วโว้ย
Dominating.